ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารัก ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะอากาศยังหนาวยังเย็นอยู่เหมือนเดิมค่ะ อากาศบ้านของคุณแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่มีผ้าสโรงนะคะ ค่ะสโรงค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ ไหมสองเส้นตีเกลียวหางกระรอกค่ะ แล้วก็มาทอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาเรียกว่าลายสโลงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ลายสโลงค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะจะเอาไปเป็นของขวัญของขวัญของฝากช่วงค่ะ ให้คุณตาคุณปู่ของเราก็เหมาะสมนะคะ หรือไปเป็นของไหว้ก็ได้ค่ะ ค่ะผ้าสโรงค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนะคะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวค่ะ หางกระรอกลายหางกระรอกแต่เวลามาทอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเขาเรียกว่าผ้าสโลงค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะราคานี้ถือว่าถูกมากชอบมากค่ะ ค่ะลายสโลงค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายสโลงค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวค่ะ เรียกว่าลายสโลงนะคะ ค่ะหมุนเกลียวใส่กันหางกระรอกค่ะ หมุนเกลียวลายหางกระรอกแล้วก็เวลามาทอค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะเขาเรียกว่าผ้าสโลงค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ เสริมสง่าราศีให้กับคุณปู่คุณตาของเราก็ ค่ะสวยนะคะ ค่ะเลือกไปให้คุณพ่อบ้านใส่เวลาค่ะ เวลาอยู่บ้านค่ะ แบบเบาๆค่ะ อาบน้ำอาบผ้าเสร็จก็ใส่ผ้าสโรงนุ่งผ้าสโรงผ้าขาวม้าคาดเอวก็ ค่ะเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติค่ะ ของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะเป็นลายพวกนี้ค่ะ นุ่งสโลงนี่ค่ะ เป็นบรรมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราค่ะ พวกผ้าสโลงนี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ลายสโลงค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันลายหางกระรอกค่ะ และมาทอก็เป็น ค่ะทอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาเรียกสโลงค่ะเอาไปตัดชุดแสกชุดเดรสก็สวยนะคะ หรือท่านจะเอาไปตัดชุดแอตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยนะคะ ลายสโลงเนี่ยค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกนะคะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากของไหว้ก็เหมาะสมนะคะ ลายสโลงค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ราคานี้ค่ะถือว่าถูกมากนะคะ ราคาเบามากนะคะ ค่ะช่วงนี้ค่ะเศรษฐกิจตึงตัวมากทุกอย่างตึงตัวไปทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะมองหาของสวยๆงามๆฝากค่ะ เป็นราคาที่ย่อมเยาค่ะ ค่ะเอาไปฝากของขวัญฝากให้กับวันไหว้วันเกษียณก็เหมาะสมนะคะ ค่ะครูบาอาจารย์ท่านเกษียณก็เอาสโรงให้ผืนหนึ่งก็น้ำใจอันประเสริฐนะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ